ต่อนะคะ วิดีโอสั้นๆเขาให้สั้นๆแล้วก็ทำสั้นๆเนาะไม่ว่ากัน วันนี้เป็นวันหยุดเฉยๆนะคะ หยุดเฉยๆวันพ่อนะคะ ดอกบัวเขาจะชมพูกับฟ้าค่ะอันนี้สวยนะคะหัวนกยูงก็จะสีฟ้านะคะสีเขียวนะคะ ตัวนี้ก็เหมือนเดิมนะคะ ตัวนี้เป็น นกยูงก็จะสีชมพูนะคะในฟ้านะคะ สีเดียวกันแต่นกยูงก็จะต่างกันอันนี้คือนกยูงฟ้านะคะถ้าต้องการลายแบบไหนก็ทักมานะคะอันนี้ก็ เรามาตัวตัวที่เหลือนะคะ ตัวนี้สวยนะคะแต่ไม่มีใครรับหนัง เวลาตัดออกมาสวยนะคะเดี๋ยวก็สุดจะใส่หุ่นให้ดูนะคะตัวนี้เขาสวยเขาเก๋ดีนะคะ งานปักเขานะคะ ปักเขาเดี๋ยวคุณสุดจะใส่หุ่นให้ชม เขาใส่กับปูนแดงได้นะคะตัวนี้ออกส้มนะคะ ที่จริงคุณสุชอบตัวนี้นะคะคุณสุอยากใส่ส้มๆคุณสุอยากใส่อะไรที่มันเก๋ๆขึ้นมานะคะ อยากใส่แปลกๆบ้างผ้าเขานิ่มมากนะคะนิ่มมาก นะคะดูงานเขานะคะเดี๋ยวคุณสุจะลองใส่ดูสักผืนนะคะจะตัดสักผืน ตัวนี้ก็ สี เทา เทาน้ำเงินนะคะเทาน้ำเงิน ลายปักเขาเป็นพญานาคตัวใหญ่นะคะ <laughs> เขาก็สวยนะเขาดูเรียบร้อยดีแต่เขาเก๋ตรงงานปักเขานะคะ เที่ยวนี้เข้ามาประมาณสามผืนสี่ผืนนะคะ อันนี้คือตัวมาใหม่นะคะ ตัวมาใหม่ของสุนะคะ นี่คือตัวมาใหม่นะ ตัวมาใหม่ สวยมากขายไปแล้วสองสามผืนละสามผืนขายไปแล้วสามผืน เหลืออยู่ผืนนี้มั้งเหลืออยู่ผืนนี้ ดูงานปักเขาเนียบมากค่ะ ความละเอียดของงานปักนะคะ โอเค นี่ก็ ตัวนี้ก็มาใหม่ค่ะ ตัวนี้สวยนะคะสวยมากตัวนี้ เขาดีไซน์เห็นไหมคะ เขาเทาคึมแล้วก็มาหวานแล้วก็มา เก๋ๆนะคะแล้วงานปักเขาค่ะ นะคะโอเค ตัวนี้เป็นตัว ที่คุณสุขายดีมากนะคะ ชมพูโน้ตโน้ตนะคะขายดีมากนะคะ เดี๋ยวจะแพ็คทีมตอนปีใหม่หลานบอกว่าให้แพ็คทีมให้ตัดตัวนี้ หลานบอกว่าให้ตัดตัวนี้แพ็คทีม สงสัยจะต้องได้ตัดเองนะคะเพราะว่าตัดหมดทุกคนละหลานแล้วก็พี่สาวนะคะ คงจะเอาตัวนี้นะคะเอาหวานหมดทั้งบ้านเลยนะคะ โอเค ได้ตอนนี้ได้ประมาณสัก สามนาทีนะคะสามนาที เดี๋ยวคุณสุก็จะอัดเพิ่ม นะคะ ดูว่าถุงตัวใหม่ก็ เพราะว่าจะอัดถึงสิบนาทีนะคะ ตอนนี้เพิ่งได้สามนาทีก็อยากอะไรเลยก็เพิ่มเข้าไปนิดหนึ่งนะคะ คุณสุอ่ะวันนี้วัน วันวันพ่อใช่ไหม อันนี้วันหยุดหยุดหยุดชดเชยเพราะ นักเรียนก็หยุดหลังสุก็ไม่ได้ไปโรงเรียนนะคะ ก็หยุดชดเชยกันนะคะ การที่เราจะคำว่าเคารพพ่อนะคะ บางคนก็บอกว่าวันพ่อเคารพพ่อนะคะ การที่เราเคารพพ่อทำไงคะง่ายนิดเดียวนะคะ ทำตัวให้เป็นเด็กคนดีนะคะ <coughs> ช่วงนี้ก็มาแต่ดำนะคะ ให้เป็นคนดีนะคะ คนดี คนดีของพ่อนะคะ หนึ่งสองสามสี่ห้า หกเจ็ด แปดเก้าสิบนะคะ เป็นคนดีของครอบครัวแล้วก็เป็นคนดีของ ของสังคมนะคะ แล้วก็ที่สำคัญก็ก็เป็นพ่อที่ดีของลูกๆนะคะ การเป็นพ่อที่ดีของลูกๆไม่มีอะไรนะคะแค่เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะเราพูดตัวเราดีนะคะเด็กเขาจะดูการกระทำนะคะเพราะว่าพ่อคือฮีโร่ของเขานะคะ พ่อคือฮีโร่แม่ แม่คือตัวอย่างของเขานะคะคือพระพรหมของเขาเขาจะดูตัวอย่างค่ะเด็กไม่มีอะไรแค่เราทำตัวเราให้ ให้ดีเดี๋ยวเขาเลียนแบบเองค่ะ คือไม่ต้องสอนไม่ต้องด่าแล้วก็ไม่ใช่ว่าทานข้าวแล้วมาบ่นให้ลูกไม่ต้องบ่นนะคะ ง่ายนิดเดียวค่ะแค่คุณทำตัวคุณแล้วเขาจะดูตัวอย่างเองนะคะง่ายๆนะคะการเลี้ยงบุตรก็ง่ายๆนะคะ ถ้าเราต้องการให้บุตรเราสอบเราก็ทำให้ครอบครัวสอบก็คืออยู่กันเงียบๆเรียบๆนะคะนุ่มๆพูดดีๆเด็กก็จะเลียนแบบคือ คือสัตว์ทุกชนิดจะเลียนแบบกันนะคะเผ่าพันธุ์ไหนเขาก็เลียนแบบเผ่าพันธุ์นั้นค่ะเผ่าพันธุ์แบบไหนถ้าคุณอยากให้คุณเผ่าพันธุ์ของคุณเป็นแบบไหนคุณก็ทำแบบอย่างแบบนั้นนะคะโอเคง่ายเนาะ <laughs> ง่ายมากนะคะง่ายมาก ในการดำเนินชีวิตมนุษย์ง่ายมากนะคะถ้าเรารู้กฎกลไกนะคะกลไกของมันเขาบอกว่ากลไกของของโลกก็คือจะเป็นเหมือน จะเหมือนสนามแม่เหล็กนะคะจะดึงดูดสิ่งที่คล้ายกันไปหากันนะคะน้ำก็ไหลไปหาน้ำนะคะ <laughs> ทุกอย่างนะคะถ้าเราต้องการแบบไหนทำเช่นนั้นนะคะทุกอย่างมันจะสะท้อนกลับหมดนะคะ ทำดีสะท้อนดีนะคะทำชั่วสะท้อนชั่วนะคะ คุณสุก็จะนอกเรื่องหน่อยหนึ่งเพราะว่ามันตรงกับวันพ่อก็พูดเรื่องการที่เราจะเป็นพ่อเราคือคำว่าพ่อวันพ่อนี่หมายความว่า เราจงสำนึกในหน้าที่ของเรานะคะหน้าที่ของเราถ้าเราเป็นพ่อในลูกเราก็ทำหน้าที่พ่อที่ดีแต่ถ้าเราเป็นลูกเราก็ทำหน้าที่ต่อพ่อที่ดีนะคะทำทำหน้าที่เป็นลูกที่ดีแล้วก็พ่อก็จะดี คือคือมนุษย์พ่อมนุษย์แม่แค่ต้องการให้บุตรเป็นบุตรที่ดีแค่นั้นเองนะคะอย่างอื่นเขาไม่ต้องการหรอกค่ะเงินทองกองท่วมหัวยังไม่สู้มีบุตรที่ดีนะคะ โอเค ตัวนี้มาแล้วนะที่ที่ทุกคนเรียกร้อง ฝ้ายฝ้ายดำฝ้ายดำฝ้ายดำ ยกดอกลาย ลายการบินไทยน้องชายบอกลายการบินไทยนะคะ ฝ้ายยกดอกลายการบินไทยนะคะเที่ยวนั้นมาตัวเดียวก็แย่งกันใหญ่เลย <laughs> นะคะโอเคตัวนี้ก็ได้มาแล้วเนาะได้มาสี่ผืนนะคะ ถ้าใครอยากได้ก็ทักคุณสุมาก่อนนะคะถ้าทักมาก่อนก็ได้ก่อนนะคะทั้งหมดเที่ยวนี้หมดแล้วหมดเลยเพราะไม่มีแล้วนะคะ ไม่มีสักเจ้าแล้วนะคะ อันนี้ไปโป้เข้ามานะคะ ขาวดำนะคะขาวดำ เอาใส่ไปใส่ไปงานขาวดำนะคะ โอเค <laughs> โอเคนะ ถ้าใครจะเอาก็ทักมาเพราะว่าเห็นน้องคนหนึ่งเขาจะรอเขาจะรอคุณสุ อัดวีโอสุก็เลยต้องอัดวีโอก่อนนะคะอัดวีโอก่อนนะคะ รู้สึกจะมาหนึ่งสองสามสี่ห้าตัวแล้วก็ ตัวนี้นะคะ ดับยกดอกเนาะรู้สึกจะได้ไปหลายคนแล้วก็ทักมานะคะก็คุณสุเอามาให้สี่ผืนนะคะ ก็ได้มาสี่ผืนก็ แล้วทักมานะคะ ทักมา ผ้ารุ่นนี้ไม่ต้องเสียใจนะคะสองร้อยแปดสิบสวยมาก นะคะ นะคะสวยมากนะคะ โอเคเดี๋ยวคุณสุก็จะไลฟ์สดแล้วนะคะ คนไหนจะดูวิดีโอก็ดูได้คนไหนไลฟ์สดก็ดูไลฟ์สดเนาะโอเคค่ะ สวยแล้วโอเคนะโอเคค่ะธรรมรักษานะคะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ